ได้แก๊สออก
เปิดหัวถังแล้วยังไงนะเปิดหัวถัง
กดให้แก๊สออก
กด มันจะดังหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับแก๊สมันจะได้พุ่งออก
อ๋อ
เข้าไปอย่างนี้
อันดับแรกก็เปิดวาล์วถังกด
เสร็จแล้ว
safety ก่อนนะคะให้แก๊สผ่าน
ครับ
อ่า
อันนี้เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
จุดเบอร์หนึ่งให้ติดก่อนครับเนี่ย
จุดเบอร์หนึ่งให้ติดมันจะมองเห็นมันจะมีตัวมองอยู่ตรงนี้
ให้ไฟติด
อ๋อ
พี่ต้องให้เบอร์หนึ่งติดก่อนนะคะ
ติดอยู่นะครับเห็นไหมครับแล้ว
อ่า
แล้วถึงจะกดเบอร์สองได้
กดเบอร์สอง
อ๋อ ตัวนู้นต้องยังไง
เอาใหม่เริ่มใหม่ก็ได้เมา
ตัววาล์วตัวนู้น
ตัววาล์วนี้คือตั้งไว้ให้แล้วครับเนี่ยไม่ต้องไปตั้งมันแล้ว
นั้นไฟแรงเบาค่ะ
ถ้าแรงสุดก็ใช้
อ๋อ
เดี๋ยวไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยครับ
นี่ไป อ๋อ เดี๋ยวเผื่อไปโดนมันแล้วไอ้นั่น
ลอง
เริ่มใหม่ก็ได้
อืม
ใหม่พี่ลองเลยก็ได้ครับลองว่า
ไม่ต้องลองครับบอกเลยเดี๋ยวถ่ายไปให้เขาดู
ไม่เป็นไรพี่ก็
หนึ่งติดไฟ
หนึ่ง
หนึ่งให้ติดก่อนนะคะ
ติด นี่เดี๋ยวกดสองครับ
อืม
พอประมาณ 25 ถึง 30 นาทีมันจะตัดเอง
มันจะตัด เทอร์โบตัวหม้อนะมันจะตัดตัวนี้
มันจะเหลือแต่ไฟ
อืม
มันจะเหลือไฟนี้ไว้
อุ่น อันนี้คือร้อนทั้งวัน
อ๋อ
ครับถ้าพี่ไม่อยากให้ร้อนก็กดตัวนี้ขึ้นครับ
แล้ว
ตัวแดง
อ๋อ
ว่าจะอุ่นไว้ทั้งวันก็ได้ครับ
คือเวลาเริ่มก็คือต้องกดตัวนี้ก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องครับกดข้างบนเลยครับ
อ๋อกดข้างบนแล้วนี่มันจะลงมันเอง
ครับ
เลขหนึ่งให้ติดก่อน
อ่า อ่า
แล้วกดสองครับ
ข้าวก็ซาวปกติเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ก็ข้าวซาวปกติแต่ว่าให้ระวังนิดนึงตรงนี้เมายกไอ้เทอร์โมก่อน
25 เลยครับ ตัดมันเอง
เวลาวางให้วาง อย่าวางผิดนะคะบางคนวางผิด สำคัญคือตัว thermo ตัวนี้ค่ะมันจะไปดันตัวที่คนงานเขาเด้งกระเดื่องอะค่ะ
อืม อ๋อ
เพราะเวลามันไอเนี้ยไอตัวเนี้ยที่
วางให้ดูเลยได้ไหม
ได้ครับ
วางดูได้แต่ว่าอันนี้ให้ดูว่าพี่อย่าเอาไปแช่น้ำนะคะ
อ่า
ตัวเทอร์โมนะมันจะแพง ตัดไม่ตัดไม่ข้าวไหม้ข้าวไม่สุกจะอยู่ที่เทอร์โมอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ อืมเวลาวางก็วางนี่
อย่างนี้นะพี่
อันนี้ก็อย่าวางผิดนะคะ
อันนี้ไว้ดูไฟเบอร์หนึ่งครับ
เอาอันนี้เดี๋ยวเรายก
อ่า
อันนี้อย่าวางผิดนะคะบางคนเอาตัวถาด
อ๋อนี่มันก็แยกออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะบางคนเอามาถาดมาวางในนี้อันนี้ไม่สุกนะคะ
<laughs>
อันนี้คือ
อ๋อ
ไม่สุด ต้องวางแบบนี้ครับ
อืม
แบบนี้ครับ
แล้วก็
ครับ
สำคัญ
เวลาดูในนี้ครับ
อืม
ไฟเบอร์หนึ่ง ติดแล้วครับ
อ๋อ
ติดแล้วกดเบอร์สอง มันได้
อ๋อถ้าเกิดไม่ปิดตัวนั้นก็อุ่นทั้งวัน
พอ ครับ ตัวอุ่นอยู่นี่ครับเดี๋ยวมันพอมันดับปั๊บ
อืม อืม
เนี่ยพอข้าวมันสุกมันจะตัดมันเอง
อืม
พอตัดเองก็ไฟตัวนี้มันจะติดอยู่
อืม อืม แล้วก็จะไม่ให้ตัวนี้ติดก็ดันตัวนี้ขึ้น
มัน ใช่ ถ้าพี่ไม่อยากอุ่นก็
อ่านี่คืออุ่นทั้งวัน
ก็อุ่นไปทั้งวัน
อืมห้ามไอ้ตัวไหนจึงยกตัวนั้นมาดูหน่อยดิ
เทอร์โบเวลาเท้าข้าวนะครับตูดเนี่ยครับ
อ๋อไอ้ตูดตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้มันจะพองแล้วไปกดตัวนี้
อ๋อ
เวลาข้าวสุก เวลาข้าวสุก
มันตัวเซ็นเซอร์ว่างั้นเถอะ
ครับใช่ใช่แพง
อืมห้ามเอาตัวนี้แช่น้ำ
ครับ
อืม อ่าโอเค